ชมบรรยากาศการทำงานตอนเช้าครับผม หลังจากที่ กินข้าวกันเสร็จนะครับกินข้าวแต่เช้าเลย หกโมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่า วิ่งกันได้ คนละห้าเที่ยวนะครับ มาดู การตักดินของแมคโคร การวิ่งงานวิ่งสามคันครับวันนี้ สามคันแขนแขน <laughs> ปกติจะมีสองคันที่จอดอยู่ไกลๆนู่นครับมาช่วย มาวันเดียวไม่มาอีกเลย แมคโครเขาก็เนี่ยครับตักอยู่ข้างหลังเราเนี่ยใกล้ๆกันนี่นะครับ ไปแล้วหมอตัน รถไถก็มาแล้วครับ วัยรุ่นรถไถ โอ้ลื่นแน่นี่ ออกได้บ่นอข่อย เอาพี่ตีตักมาพี่ ถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องให้แมคโครยืนดีๆก่อนครับเดี๋ยวจะเข้าไปใส่ดินน่าจะ โอ้เลยแล้วอย่างเงี้ย เกิน limit เกิน limit เกิน limit เดี๋ยวถอยเข้าใหม่ครับ มันขี้เลนขี้เลนหล่นใส่รถ หล่นออกจากรถหมอตาล อยู่ร่องร่องล้อรถพอดีเลย นี่ โอ้ วางแรงแทนอเทียวนี้ ไปเปลี่ยนสายพานออกแล้วครับไม่ไหวแล้ว นี่แหละ โอ้ บรรยากาศ ตักมาเลยตักมาเลย นะครับฝั่งโน้นก็ ร้อยสี่สิบ Super X ครับ ทีมงานจ่าพาดครับ ส่วนของเรานี่ ลูกพี่ใหญ่ครับสองร้อย จวงวางจวงวาง เอาจะเต็มแล้วครับ ไปปุ้งกีสุดท้าย มาแล้ว มาดูกันว่าจะออกตัวได้ไหม อืมดับก่อน นี่มันต้องออกได้สิ เอานี่รถไถเรา ลุยลุยบักหำ <laughs> ลูกน้อง อ่าพี่ พี่พี่โกพี่โก ออกทางนี้ก็ได้เอา ดูว่าทางนี้จะไปไหวไหม อ่าไหวนะ มาดูการทำทางของรถไถทำมือใหม่นะครับรถไถ ครับ วัยรุ่นรถไถ ดู ดูมันเกลี่ยทางเละหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเรียนรู้ไปครับฝึกฝน ทุกอย่างก็ต้องมีเรียนรู้ครับฝึกฝนกันไปครับ นี่ จริงมันต้องไถฟูขึ้นเนาะ ถ้าเป็นเทคนิคการทำของรถไถผมไม่เป็นหรอกครับแต่ว่า เห็นเจ้าตาลเจ้าอามมันทำเนาะ แต่มันก็ดี มีรถไถมาช่วย ค่อยฝึกฝนค่อยเรียนรู้ไป ตอนนี้สภาพทางก็ยังเละๆอยู่เพราะว่า ผมเอาน้ำมาราดเมื่อเช้าครับกับพี่ตี ไม่งั้นฝุ่นกระจายครับชาวบ้านเขาก็ วิ่งลำบากเวลารถสวนทาง สงสารเขาครับ นี่ถึงที่เทแล้วนี่ในป่าเหมือนเดิมครับ เสียดากซะแล้วหมอตาล <laughs> เจอดันตูดแล้ว แมคโครต้องมาเกาทางใหม่ครับ อ่า มาเกาทางมาย่ำทางให้ใหม่ เพราะว่าดินมันยังไม่อยู่นะครับช่วงช่วงที่แมคโครเดินอยู่นะคือดินยังไม่อยู่ เพราะว่าเพิ่งอัดทางไปใหม่ครับเดี๋ยวก็ต้องอัดไปเรื่อยๆครับอัดไปเรื่อยๆดินตัวไหนเป็นเลนก็ต้องเกาออกแล้วก็ล้วงเอาดินแห้งมาใส่ ให้ดูใกล้ๆครับให้ดูใกล้ๆ นี่เอาดินแห้งมาโปรแล้ว ฝั่งนู้นก็ ยัง ทำระบบไม่เสร็จเลยครับเพราะว่าต้องเจาะเพื่อหาวิธีให้ รถดำลงมาเอาดินให้ได้ไง พยายามหาดินแข็งอัดถนนครับ ทำถนนยาวมาเลย วันนี้ยังไม่เห็นจันชายมาเลยครับ อ่าเดี๋ยวถอยรถเข้าไปเอาดินไง จันชายกับเสียตินยังไม่มาเลยวันนี้ วันนี้ก็แปดโมงครึ่งเข้าไปแล้ว หลังจากที่วิ่งกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ดินติดกระบะเยอะไหม ก็ไม่เท่าไหร่ครับ อย่างนี้สบายหน่อยไม่เหนื่อย ฝั่งโน้นก็จอดยกดำกันอยู่นู่นครับ ไม่มาช่วยกันเลย <laughs> ตอนนี้น้ำแห้งขรอดแล้วแห้งขรอดแล้ว ชาวบ้านก็ยังลงมาหาปลากันอยู่ครับ แดดแรงแต่เช้าเทเนาะวันนี้เนาะ ปอบล้อได้ขึ้นถึง ระดับกลางระดับกลางมาสองสามวันแล้ว ไปถอยพี่น้อง ถอยถอยถอยอาร์มมันดันมาแล้ว <laughs> พี่ยืนตรงไหนพี่ ยืนนู่นใช่ไหม วันนี้ดินก็เริ่มเป็นผงๆให้หน่อยแล้วนะครับ ก็ดินแห้งหน่อยละ จอดชิดไปหรือเปล่า คิดว่าผมน่าจะจอดชิดไป นี่ต้องจอดประมาณนี้ครับ พี่แกจะได้วางดินง่ายๆครับ นั่นแล้ว ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Rocky Indie แล้วก็ทีมงาน ทุกๆคนด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ